สวัสดีค่ะ พบกับทนายพราวรวีในช่อง Channel YouTube ทนายพราวรวี และในแฟนเพจ Facebook ทนายพราวรวีสำหรับหัวข้อเรื่องวันนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องใกล้ตัวอีกแล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องหมิ่นประมาทค่ะ หลายคนนะคะสงสัยว่าทำไมทนายพราวรวีชอบพูดแต่เรื่องหมิ่นประมาทคะก็เป็นเรื่องที่หลายคนถามมาเยอะค่ะ แล้วก็เป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆเลย เรื่องหมิ่นประมาทที่เราจะพูดกันวันนี้คือ เราจะเรียกค่าเสียหายทางละเมิดเกี่ยวกับเรื่องหมิ่นประมาท ได้เท่าไหร่อย่างไร เดี๋ยวเรามาฟังคำตอบกันนะคะ ในการฟ้องละเมิดนะคะในเรื่องของการหมิ่นประมาทนะคะ โดยปกติแล้วนะคะ เราจะฟ้องคดีอาญาในข้อหาฐานความผิดหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา แล้วค่าเสียหายทางแพ่งเนี่ยเราจะเรียกเข้าไปในคดีอาญาเลยไหม ก็แล้วแต่ทนายแต่ละท่านค่ะ บางท่านอาจตั้งเรื่องฟ้องอาญาไปก่อน และค่าเสียหายทางแพ่งค่อยไปเสนอในชั้นไกล่เกลี่ยกันนะคะ ในตอนที่มีการไต่สวนมูลฟ้องกัน แต่ทนายบางท่านก็มักจะฟ้องคดีอาญาเกี่ยวเนื่องกับแพ่งเกี่ยวเนื่องอาญาเข้าไปด้วยนะคะ ก็คือฟ้องคดีอาญาเป็นหลัก แล้วก็ฟ้องส่วนแพ่งเข้าไปในคดีอาญา หรือทนายบางท่านอาจจะฟ้องแยกเป็นสองคดี คือแพ่งหนึ่งคดีอาญาหนึ่งคดีก็ได้ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละท่าน ส่วนตัวถ้าเป็นทนายพราวรวีนะคะ ทนายพราวรวีจับดูก่อนว่าคดีนี้ค่ะ ตัวผู้กระทำความผิดค่ะ สามารถที่จะชำระค่าเสียหายได้มากน้อยเพียงใด เอ๊ะ แล้วเราจะประเมินได้ยังไง เราประเมินจากลูกความค่ะ ลูกความจะให้ข้อเท็จจริงว่าคนที่เราจะฟ้องคดีหมิ่นประมาทเนี่ย เขามีฐานะทางการเงินไหม เขากลัวไหม หรือเอ่อคนนี้ค่ะ เขาสามารถที่จะเจรจาไกล่เกลี่ยได้มากน้อยเพียงใด ไม่ได้หมายความว่าเขารวยแล้วเราต้องฟ้องเยอะนะคะ ไม่เกี่ยวนะคะ จำเลยจะมีฐานะร่ำรวยหรือยากจน ไม่ได้ขึ้นอยู่กับค่าเสียหายที่เราจะฟ้องด้วย สิ่งที่เราต้องดูความเสียหายนั้น เราดูที่ลูกความของเราเป็นสำคัญ ลูกความเป็นคนมีชื่อเสียงไหม การหมิ่นประมาทนั้นแผ่ไปในวงกว้างไหม แล้วคนที่รับรู้เป็นใคร แล้วก่อให้เกิดความเสียหายอย่างไร เช่น เขาลงข้อความผ่านหน้า Facebook นะคะ ในกลุ่ม เช่น มีการลงข้อมูลว่า ลูกความของทนายแพมคนนี้ค่ะ เป็น บริษัทรับจ้าง ก่อสร้างบ้านค่ะ แล้วสร้างบ้านผิดประเภทสร้างบ้านแย่อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วเขาเอาลงไปในข้อความพวกนี้ค่ะ เอาไปลงในกลุ่มคนโกง เกี่ยวกับการก่อสร้างบ้านอย่างนี้ค่ะ แล้วเอาไปลงไว้ในหน้า Facebook นะคะ ของเพจอะไรก็ได้ที่แบบมีคนตามเยอะๆแบบนี้ค่ะ ความเสียหายเกิดเยอะแน่นอน ไม่ว่าเรื่องนั้นจะจริงหรือไม่จริง รับรองเลยว่าค่าเสียหายต้องสูงแน่ เอ๊ะทนายคะ แล้วค่าเสียหายเนี่ยเราจะเรียกเท่าไหร่ดี หนึ่งเราดูความเสียหายของลูกความ เราประเมินเป็นเงินได้ไหมลูกความถูกยกเลิกสัญญาจ้างเยอะไหมลูกความเสียหายทางชื่อเสียงมากน้อยเพียงใดมีคนยกเลิกงานมากไหมแล้วเอ่อนอกจากการถูกยกเลิกงานแล้ว การเสียรายได้ในอนาคตมีหรือเปล่าในทางแพ่งค่ะเวลาเราฟ้องเนี่ยหนึ่งคือการเสียหายทางชื่อเสียงสองตัดทางทำมาหาได้สามทางเจริญในอนาคตทางทำมาหาได้อ่ะโทษทีถ้าเริ่มจากค่าเสียหายค่ะค่าเสียหายที่เป็นชื่อเสียงเราประเมินไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมคะทางทำมาหาได้เราก็บอกว่าเราอาจจะถูกยกเลิกสัญญาไงตัดทางเจริญในอนาคตคือเฮ้ยคนที่จะมาลงทุนหรือคนที่เปิดมาเจอข้อความเนี่ยในอนาคตก็อาจจะไม่มาลงทุนกับเราไม่มาซื้อสินค้าจากเราอะไรประมาณนี้ค่ะนี่คือค่าเสียหายทางแพ่งสิ่งที่ทนายพูดอยู่ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราสี่สองสามค่ะคุณลองอ่านดูนะคะในมาตราสี่สองสามนั่นคือตัวกำหนดว่าคุณจะเรียกร้องค่าเสียหายอย่างไรบ้างทีนี้จำนวนเงินแล้วแต่ แล้วแต่ความเสียหายที่ได้รับแต่โดยปกติเวลาเราตั้งเรื่องฟ้องคดีอาญากับคดีแพ่งเนี่ยนะคะมันแยกออกจากกันคดีอาญาจะไม่มีค่าธรรมเนียมศาลแต่คดีแพ่งจะมีค่าธรรมเนียมศาลค่าธรรมเนียมศาลตรงนี้แหละค่ะจะเป็นตัวชี้วัดว่า เอ้ยบางคนบอกค่าเสียหายมันสูงค่าธรรมเนียมก็ต้องสูงด้วยใช่ไหมใช่ค่ะถูกต้องเลยดังนั้นค่ะถ้าสมมุติว่าคุณทั้งหลายบอกว่า ทนายอยากได้ค่าเสียหายห้าล้านอ่ะ ประเด็นคือคุณเป็นใครคุณเสียหายอย่างไรจำเป็นแค่ไหนที่ต้องได้ห้าล้านแสดงว่าค่าเสียหายนั้นคุณต้องพิสูจน์ได้ด้วยดังนั้นค่ะถ้าคุณจะพิสูจน์ค่าเสียหายนะคะคุณต้องมีพยานหลักฐานมาแสดงศาลคุณถูกยกเลิกสัญญาไหมคุณถูกไล่ออกจากงานไหมมีคนแชทมาถามคุณเยอะหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นั่นคือค่าเสียหายที่ที่ควรจะนำสืบได้แต่ถ้าเราเป็นคนธรรมดาสามัญเราถูกด่า เพื่อนเราเห็น และเราก็อับอายพวกนี้พิสูจน์ยากมากเลยจำนวนเงินก็พิสูจน์ยากมากเลยโดยปกติเวลาเรียกกันเขาจะเรียกค่าเสียหายไม่เกิน สามแสน บาทตอนหนึ่งคดี ทำไมอ่ะเพราะว่าเสียค่าธรรมเนียมศาลแค่ หนึ่งพัน บาทไงแต่ไม่เกิน สามแสน นะถ้า สามแสน บาทพอดีพร้อมดอกเบี้ย เจ็ดจุดห้า หรือดอกเบี้ยร้อยละห้าในปัจจุบันเมื่อก่อนเขาฟ้องกัน เจ็ดจุดห้า ถูกไหมคะปัจจุบันฟ้องร้อยละห้าถ้าเรียกดอกเบี้ยเข้าไปด้วยมันจะไม่จ่ายแค่ หนึ่งพัน ค่ะมันจะจ่ายดอกเบี้ยในส่วนดอกเบี้ยเนี่ยนะมันจะทำให้เรานะเสียค่าธรรมเนียมศาลเยอะร้อยละสองของจำนวนทุนทรัพย์ที่ฟ้องถ้าฟ้อง สามแสน บาทนะคะ สามแสน บาทเป๊ะนะเสียพันหนึ่งถ้า สามแสน พร้อมดอกเบี้ยร้อยละห้าปุ๊บแน่นอนคุณโดนแน่นอนเลยนะนะคุณโดนแน่นอนนะคะดังนั้นระมัดระวังด้วยนะคะระมัดระวังด้วยนะคะอย่านะคะนะอย่าฟ้องเยอะเกินไปถ้าฟ้องเยอะเกินไปอาจจะทำให้เราต้องเสียค่าธรรมเนียมสูงและเราก็พิสูจน์ไม่ได้ด้วยนะจ๊ะนะคะทีนี้ในการฟ้องแพ่งเกี่ยวเนื่องอาญานะเราจะฟ้องเนี่ยเข้าไปในคดี ไหนอย่างไรแน่นอนเราฟ้องคดีหมิ่นประมาทเราเรียกค่าเสียหายในทางอาญาเข้าไปเลยค่ะนะเราเรียกร้องค่าเสียหายเข้าไปได้เลยนะคะนะหรือเราจะฟ้องแยกไปเลยก็ได้นะคะโอเคนะอ่ะประมาณนี้นะคะในส่วนค่าเสียหายนะคะทีนี้เราเรียกมากน้อยเพียงใดขึ้นอยู่กับชื่อเสียงกิตติคุณของบุคคลคนนั้นๆนะคะถ้าเราจะเรียกมากเราจะเรียกน้อย ขึ้นอยู่กับลูกความเป็นสำคัญก็คือขึ้นอยู่กับตัวความนั่นเองดังนั้นใครจะเรียกร้องค่าเสียหายอย่างไรปรึกษาทนายความดูตามที่สมควรด้วยนะจ๊ะโอเคนะคะหวังว่าทุกคนจะเข้าใจในเรื่องการเรียกค่าเสียหายในทางแพ่งเกี่ยวกับเรื่องหมิ่นประมาทมากขึ้นนะคะปรึกษาทนายความที่คุณไว้ใจปรึกษาทนายความที่คุณจ้างให้เขาฟ้องนะคะโทรมาปรึกษาทนายแพมก็ได้แต่ถ้าไม่ได้จ้างทนายแพมฟ้องเนี่ยแนะนำว่าควรจะปรึกษาทนายที่คุณไว้ใจให้ฟ้องดีกว่าเพราะทนายแต่ละท่านมีความเห็นไม่เหมือนกันนะคะเข้าใจข้อเท็จจริงต่างกันด้วยดังนั้นนะคะปรึกษาปัญหาข้อกฎหมายสนใจจ้างว่าความโทรหาทนายพราวรวี ศูนย์ เก้า สอง สี่ ห้า ศูนย์ ห้า เก้า เก้า แปด ศูนย์ เก้า สอง สี่ ห้า ศูนย์ ห้า เก้า เก้า แปด นะคะและที่สำคัญนะคะและที่สำคัญถ้าคุณนะ โทรเกินสิบห้านาทีโทรเกินสิบห้านาทีสิ่งที่คุณต้องรู้คือฉันคิดเงินนะคะฉันคิดค่าปรึกษาถ้าเกินสิบห้านาทีนะคะถ้ามาปรึกษาที่ออฟฟิศก็เสียค่าปรึกษานะจ๊ะบนโลกใบนี้ไม่มีอะไรฟรีและสิ่งที่ดีก็ไม่ฟรีด้วยจ้าขอบคุณทุกคนที่ติดตามใน YouTube นี้นะคะใน Facebook นี้นะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยกับทุกๆท่านนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามและอย่าลืมกด subscribe นะในช่อง YouTube ทนายพราวรวีและกดติดตามนะคะหรือกดนะคะไลค์ไปเลยนะคะในแฟนเพจ Facebook ทนายพราวรวีนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะจนถึงนาทีนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณทุกคนมากเลยสวัสดีค่ะ